หนุ่มพม่าขอความเห็นใจจากคนไทย หลังจากที่เพื่อนร่วมชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ละเมิดสิทธิ์ของคนไทย เรียกร้องสิทธิ์อยากได้เทียบเทียมกับคนไทย แต่ทำไมไม่คิดว่าตัวเองมาในระบอบที่ตัวเองมาทำงานเป็นแรงงาน คนไทยเขาไม่ให้อยู่แล้ว คือสิทธิ์ที่คนพม่านะมาเรียกร้องว่าอยากได้สิทธิ์เหมือนคนไทย อยากได้บัตรประชาชนเหมือนคนไทย อยากทำอาชีพเหมือนคนไทย อันนี้ โอ้ ยากอยู่ ให้คิดว่าสิทธิ์ที่ปัจจุบันนี้ที่คนไทยให้เนี่ย มันก็เยอะกว่าที่บ้านคุณแล้ว ที่บ้านคุณน่ะ ได้สิทธิ์ขนาดนี้ไหม ทำมาหากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ ถ้าคุณกลับไปล่ะ คุณจะเจออะไรบ้าง ต้องเห็นใจพี่น้องคนไทยด้วย ที่จะออกมาพูด หรือออกมาด่าวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา ที่คนไทยก็ไม่ให้สิทธิ์นี้ เพราะว่าลูกหลานที่เขากำลังเติบโต ที่กำลังจะมาทำอาชีพที่พ่อแม่ที่เขาวางไว้ แต่พวกคุณมาแย่งอาชีพเขา แต่พวกคุณไม่คิด เวลาออกมาพูดต่างๆ นานาไม่ห้ามกัน เวลาคนไทยเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องแบบนี้ คุณมารุกล้ำอาชีพสงวนของคนไทยต่างๆ การค้าขายตั้งแผงเอง อันนี้ก็ผิดแล้ว แต่ที่คุณจะมาชุมนุมกันนี่ ทำไมคุณไม่ห้ามกัน แต่ตำรวจต่างๆ หน่วยงานต่างๆ เขาเอาจริงเอาจัง เอามาขอ แต่นี่ มาขอเพื่อ อ้าว ตอนแรกๆ นะ เห็นดีด้วยกัน ต่างๆ นานา อ้าว มาทุกวันนี้ ตอนแรกๆ พูดไม่คิด มาวันนี้ โอ้ ขออ้อนวอนต่างๆ ขออยู่ต่อได้ไหม พวกผมไม่อยากได้สิทธิ์นั้นสิทธิ์นี้ที่กลุ่มพม่าอีกกลุ่มหนึ่งเรียกร้อง อ้าว ตอนแรกๆ ไม่เตือนกันเนาะ ผลสุดท้ายนี่แหละ การที่พูดไม่คิด มีหนุ่มพม่าคนหนึ่งที่ออกมาพูด มาอ้อนวอน ขออยู่ต่อได้ไหม ขอความเห็นใจได้ไหม พี่น้องคนไทย สิทธิ์ที่กลุ่มพม่าคนนั้นเนี่ยขอไป พวกผมไม่เอา เพราะว่าพวกผมมีภาระเยอะ ต้องหาเงินส่งให้แม่ที่บ้านที่กำลังลำบากในปัจจุบันนี้ มีน้ำท่วม มีศึกสงคราม อันนี้คนที่เขาคิดได้ คนที่เขาคิดได้ คนที่เขาคิดไม่ได้ก็ โอ้ย ออกมาด่าพี่น้องเอ้ย ออกมาด่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าคนไทยนี่ไม่มีงาน ไม่มีอะไรทำเหรอ น้ำท่วมอยู่ภาคเหนือทำไมไม่ไปช่วย เหมือนผู้หญิงพม่าคนนั้นออกมาพูด ทำไมมาจับมาอะไรนี่ คนพม่านี่ เขาทำอะไรผิด พูดไป พูดว่าคนไทยเป็นสลิ่มอีก โอ้ย เนาะ เขาพูดได้ไง เขาคิดได้ไงเนาะครับ ผมอยากบอกทุกคน คนพม่านะครับเนาะ คนที่มาทำงานที่ถูกกฎหมาย พวกคุณไม่ต้องตกใจ ถ้ามาถูกกฎหมายไม่ต้องตกใจ เพราะว่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปกวดค้นต่างๆ ที่ต่างๆ ที่มีแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายที่เขาจับส่งกลับบ้าน ถ้าพวกคุณมาถูกกฎหมาย โอ้ ไม่ต้องตื่น อยู่แบบธรรมดา แล้วก็ไม่ต้องไปเรียกร้องสิทธิ์ที่กลุ่มพม่าที่จะไปชุมนุมกันนะ ที่จะไปหยุดงานนะ พวกคุณไม่ต้องไปยุ่งกับเขา คนพวกนั้นนะ เดี๋ยวเขาก็โดนส่งกลับบ้าน ไปเกณฑ์ทหาร นี่แหละ ถ้าพวกคุณอยู่เงียบๆ ไม่มีอะไรนะ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับกลุ่มพวกนี้นะ พวกคุณก็อยู่สบาย ใช่ไหมครับ แล้วคนไทยเขาก็ให้โอกาสอยู่แล้ว คนที่คิดดีทำดีนะ อยู่ในระบอบการปกครองของคนไทย แล้วก็ใช้สิทธิที่คนไทยให้ก็มากกว่าที่บ้านคุณให้แล้ว ให้คิดถึงจุดนี้หน่อย ไม่ใช่ได้ค่าแรงเล็กๆ น้อยๆ ไม่มีสวัสดิการต่างๆ นานาเหมือนคนไทย อิจฉาคนไทย อันนั้นนะ คุณคิดดีๆ ก่อนว่าที่บ้านคุณให้ขนาดนี้ไหม ที่บ้านคุณน่ะทำมาหากินแบบสะดวกสบายแบบนี้ไหม ตื่นมามีงานทำได้เงิน มีแบบนี้ไหม ถ้ามีก็กลับ คนไทยเขาก็ปล่อย เขาก็ไม่ได้รั้งไว้ ใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณพอใจอยู่ก็อยู่ อยู่เงียบๆ อยู่ในการระบอบที่คนไทยวางไว้ สิทธิ์ต่างๆ นานาที่คนไทยวางไว้ อยู่แบบนั้น อยู่เงียบๆ อยู่เงียบๆ ก็สบายใจอยู่แล้ว ทำมาหากินอย่างสุจริต ไม่มีใครว่า ไม่มีใครบ่น ถ้าแบบนี้นี่ โอ้ย มาก่อกวนที่จะมาเรียกร้องสิทธิ์เทียบเทียมกับคนไทยนี่ ฝันเอา พากันไปนอนก่อน พากันไปนอนก่อน ตื่นขึ้นมา แล้วก็ดูความเป็นจริง ว่าความเป็นจริงน่ะ คนไทยเขายอมไหม ไม่มี ใครจะไปยอมล่ะ มาอยู่บ้านเขาเมืองเขา ไม่ให้ การเคารพเขา มีแต่เขาจะไล่หนีแหละ ใช่ไหมล่ะ นี่คิดหน่อยดิ มีหัว หรือว่าเอาหัวไว้ตั้งบ่าเฉยๆ บ่ สมองล่ะ สมองเอาไว้อะไร เอาคิดแย่งชิงเขา แต่นี่ประเทศเขานะ จะบอกให้ ไม่ใช่ประเทศตัวเอง ประเทศตัวเองนะ อยู่ยากแล้วทุกวันนี้นะ ไม่ใช่ว่าจะรอให้บ้านเมืองสงบก่อน แต่ตัวเองนะมาปั่นป่วนในประเทศคนอื่น มาใช้กลุ่มใช้ก้อน อยากมาชุมนุมเรียกสิทธิ์ต่างๆ โอ้ยเนาะ ไม่ดูเลยว่าตัวเองมาแบบไหน มาทำงานสิทธิ์เป็นแรงงาน ไม่ใช่จะมาเรียกร้องเป็นสิทธิ์เทียบเทียมกับคนไทย แล้วก็สร้างอาชีพเหมือนคนไทย ค้าขายเหมือนคนไทยได้ อ้าว อันนี้เขาก็เอาไว้ให้ลูกหลานเขาที่กำลังจะเติบโต ใช่ไหมล่ะ พวกคุณก็ให้คิดถึงจุดนี้หน่อย นี่แหละ เหตุผลที่คนไทยเขาเอาจริงเอาจังนะ เพราะมีกลุ่มพม่ากลุ่มหนึ่งนะที่ไม่รักดี ไม่เห็นน้ำใจคนไทยที่เขาโอบอ้อมอารี ให้ข้าวแดงแกงร้อน ให้แผ่นดินมาพักอยู่พักเซา มาอาศัย ไม่คิดเห็นตรงนี้เนาะ โอ้ย ผมละงงเนาะ ผมว่านะ คนพวกนี้นะ ไปอยู่ไหนก็ไม่เจริญหรอก ถ้าจะมาเรียกสิทธิ์แบบนี้นะ ถ้าไปอยู่ประเทศอื่นนะ ที่เขาไม่พูดด้วยนะ พวกคุณจะโดนอะไรนะ อันนี้ประเทศไทย ประเทศเมืองพุทธ เขายังมีให้อภัยกัน ให้โอกาสกัน ใช่ไหมล่ะ พวกคุณต้องใช้โอกาสนี้นะให้เป็นประโยชน์ ก็พากันอยู่เงียบๆ ใช้สิทธิ์ที่คนไทยเขาให้ ผมว่ามันดีแล้ว ไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรหรอก อยู่แบบเงียบๆ อยู่แบบสบาย แค่นี้นะ พวกคุณก็สบายกันแล้ว ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ อยู่เบื่อเลย ใช้สิทธิ์ที่คนไทยให้นี่ ในระบอบการปกครองของแรงงานของประเทศไทยนี่ ดีเท่าไหร่แล้ว ผมว่าสิทธิ์ต่างๆ นานา ถ้าคนอยู่นานๆ นะ สวัสดิการเจ้านายให้นะ ก็เยอะพอแฮงแล้ว โอ้ยเนาะ อย่าให้ผมเว้าหลายเลย ทุกคนนะที่เข้ามาอยู่นะ รู้ตัวเองหมดว่าตัวเองนะทำอะไร แต่ก็พากันทำ อันไหนที่รู้ว่าผิดก็พากันทำ เช่นไปตั้งร้านขายของ ตั้งแผงขายผัก ขายของเร่ตามถนนเนี่ย รู้ว่ามันผิดแต่ก็ทำ รู้อยู่ว่ามันรายได้ที่เราได้รับแต่ละวันน่ะ บางทีมันน้อย แต่น้อย แต่มันก็ได้อยู่นานอย่างสุจริต ให้คิดถึงจุดนี้หน่อย ว่าบ้านตัวเองน่ะ ถ้า จะมาหากินแบบนี้น่ะ มันได้ไหม ถ้าอยู่บ้านตัวเองนะ ถึงน้อยแต่มันก็อยู่ได้นาน ทำความดี ถึงมันจะนาน ความดีมันจะตอบสนองเรานะ บางทีมันก็มีความไม่พอใจของคนอื่นบ้าง ที่เราทำความดีไปเนาะ แต่มันก็อยู่นาน อยู่ในสังคมได้นาน แล้วก็พวกคุณน่ะสามารถจะอยู่แบบสุจริต แบบไม่ต้องแบบว่าระแวง กลัวนั่นกลัวนี่ ที่ตำรวจเขาจะมาจอกมาจับ โอ้ย อย่าไปคิด ถ้าว่าคุณมาถูกกฎหมายใช่ไหมล่ะ มาถูกกฎหมาย โอ้ เราก็อยู่ได้สบาย เราไม่ต้องไปปั่นป่วน อยู่แบบ อยู่จนเบื่อ จนเบื่อเมืองไทยเลย แบบว่าคุณคิดถึงบ้านค่อยกลับ แบบนั้นน่ะ ถ้าคุณมาถูกกฎหมาย อันนี้น่ะ ที่ตำรวจเขาไปจับนี่ก็คือ คนที่มาแบบผิดกฎหมาย หนีภาษี นี่แหละ ที่ตำรวจเขาจับนะ ไม่ใช่ว่าพวกคุณอยู่แบบ มาแบบถูกกฎหมายแล้ว แต่ว่ายังไปกลัวนะ แต่ว่าก็เสียอยู่ เพราะว่าคนที่เขาออกมานะ ออกมาด่าคนไทยนะ ก็ทำให้กลุ่มของพม่าเนี่ยเสื่อมเสียเยอะเลย คนที่ว่าดีๆ นะ แต่พวกคุณก็ต้องเตือนๆ กันหน่อย โอเคครับผม ขอบคุณครับที่มาติดตามวันนี้ครับ ขอบคุณครับ